สวัสดีครับนักเรียนทุกคน สำหรับรายวิชาศิลปะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ นักเรียนจะได้เจอคุณครูหนึ่งสอนศิลป์ เราจะเรียนสัปดาห์ละหนึ่งชั่วโมงในวันพฤหัสบดีนะครับ แล้ววันนี้ จะเป็นชั่วโมงแรกที่เราจะได้เจอกันนะครับเด็กๆ พร้อมหรือยังครับ เมื่อพร้อมแล้ว เรามาเรียนเรื่องที่หนึ่งกันเลยนะครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือ ลักษณะของสิ่งรอบตัว สำหรับจุดประสงค์เรื่องนี้นะครับ ก็คือสังเกตรูปร่างลักษณะสีและขนาดที่หลากหลายของสิ่งต่างๆรอบตัวเรา จะใช้เป็นความรู้พื้นฐานในการเรียน และการทำงานศิลปะได้นั่นเองครับ เอ๊ะ รูปร่างคืออะไร ลักษณะสีและขนาดเป็นอย่างไรเนาะ เรามาเรียนรู้เรื่องลักษณะของสิ่งต่างๆรอบตัวกันเลย
ลักษณะของสิ่งต่างๆรอบตัวเรา เอ๊ะ นักเรียนอยู่บ้าน หรือนักเรียนอยู่โรงเรียน นักเรียนเคยสังเกตลักษณะสิ่งต่างๆรอบตัวเราบ้างไหมคะ สิ่งต่างๆรอบตัวเราทั้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ต่างก็มีรูปร่างลักษณะและขนาดที่แตกต่างกัน เอ๊ะ นักเรียนลองคิดดูนะคะ แล้วก็สังเกตไปพร้อมกับคุณครูเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะ เช่น ที่บ้านนักเรียนมีโทรทัศน์ ตู้เย็น กล่องดินสอ กระเป๋านักเรียน รถยนต์ และถ้าเป็นพวกอาหารและผลไม้จะมีอะไรบ้าง ส้ม สตรอเบอรี่ แซนด์วิช และอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ มีทั้งที่มนุษย์สร้างขึ้นและเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ค่ะ เมื่อนักเรียนรู้จักสิ่งต่างๆรอบตัวเราแล้วนะคะ นักเรียนลองสังเกตดูลักษณะทั่วไปของสิ่งต่างๆนั้นนะคะ สิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเราโดยทั่วไปจะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปตามประเภท และชนิดของสิ่งนั้นๆ ซึ่งทำให้เกิดความงดงามที่แตกต่างกัน นักเรียนจึงควรฝึกสังเกตลักษณะของสิ่งเหล่านั้น เพื่อนำมาใช้ในการทำงานศิลปะ ดังตัวอย่างนี้ค่ะ อ่านักเรียนมาดูนะคะ รูปนี้นะคะเป็นรูปกระปุกออมสินค่ะ เรามาสังเกตลักษณะของกระปุกออมสินกันนะคะ อ่าอันที่หนึ่งเลยนะคะ นักเรียนเห็น กระปุกออมสินนะคะ มีรูปทรงเป็นแบบไหนคะ มีรูปทรงเป็นทรงกระบอกค่ะ แล้วก็มีผิวเรียบนะคะ มีช่องใส่เงินนะคะ ส่วนใหญ่มีสีเหลืองและมีสีแดงเล็กน้อย ทำมาจากโลหะ นะคะ อันนี้คือลักษณะต่างๆนะคะ ของกระปุกออมสิน นะคะ ต่อไปค่ะ คุณครูจะยกตัวอย่างเกี่ยวกับผลไม้นะคะ เรามาดูมังคุดค่ะ เด็กๆเคยทานมังคุดไหมคะ อ่า เรามาฝึกดูลักษณะของมังคุดนะคะ เราสังเกตไปพร้อมๆกันเลย มังคุดมีรูปทรงเป็นทรงกลมนะคะ มีเปลือกสีม่วงเข้ม ผิวเรียบนะคะ มีก้านสั้นๆสีเขียวนะคะ มีกลีบเลี้ยงติดระหว่างก้านและผล นะคะ
วันนี้คุณครูมีการบ้านให้กับนักเรียนด้วยนะครับ ข้อที่หนึ่ง สังเกตรูปร่างของสิ่งที่อยู่รอบตัวมาสามชนิด แล้วบอกว่าสิ่งที่เห็นมีรูปร่างอย่างไรบ้าง ข้อสอง ลากเส้นรอบภาพ แล้ววาดรูปร่างทางขวามือของนักเรียนครับ หลังจากนักเรียนดูคลิปจบแล้วนะครับ คุณครูหวังว่านักเรียนคงจะทำการบ้านได้นะครับ แต่ วิธีการทำง่ายๆของครูก็คือ อาจจะวาดภาพและบายสีลงในกระดาษ เอ สี่ หรือกระดาษสมุดของนักเรียนก็ได้นะครับ แต่อย่าลืมฝากผู้ปกครองนะครับ ฝากถ่ายภาพตอนนักเรียนทำงานและผลงานของนักเรียนนะครับลงในไลน์กลุ่มชั้นของนักเรียนด้วยนะครับ พบกับครูหนึ่งสอนศิลป์ได้ใหม่นะครับ ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้คุณครูขอลานักเรียนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ